ค่ะ
เด้
อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จากทีมงานนะคะเด้อค่ะ
งวดที่แล้วออก 07 ข้างบนออกอะไร งวดที่แล้วข้างบน ข้างบนงวดที่แล้วดึงมา ดึงมาอีก ดึงมาไกลๆ ข้างบนงวดที่แล้วมันออกอย่างบ่ทันเห็น ดึงมา ดึงมาไกลๆ ได้ไหม ยื่นกล้องบ่ ดึงมา ดึงมา เออ
สุดยอด สุดยอด
เอาไปเบิ่งก่อนหมู่บอกมา
เอา เดี๋ยว พ่อ พ่อ
ไปเบิ่งก่อนหมู่ครับ เกิด พ.ศ. หยัง
พ่อ 18
18 เดือนหยัง
สิงหา
วันหยัง
พฤหัส
ลูกหลานเบิ่งให้พรพารวยเด้อ เพิ่นสิ
ค่ะ เป็นตา
คันรวยหลายเอาหลาย รวยหน่อยเอาหน่อย เอาจักบาทคาบมา ดึงมาจักบาท
รวยหลายรวยหน่อยลูกหล่ะ
ดึงมาเอาจักบาท ดึงมา เออ รวยดอกเจ๊เจ้าสิรวยดอก เอาใส่สิรวยอยู่ดอก
เดือนสิงหา
สิงหา
280 อาจารย์ อาจารย์แลก
ถอนได้ ถอนได้
แลก แลก
พารวยอยู่ ของดีก็มีเด้อ อย่าได้บูชาเอาเด้อ
อ่า
เอา
ค่ะ
นี่เยี่ยมสองหางไปได้บูชาเอา ล้างมือ ปีนี้อายุเจ้ามาตกช้างดีดอกเจ๊ปีนี้เด้อ ปีนี้อายุมาตกช้างเด้อ พ.ศ. 18 แม่นบ่ พ.ศ. 18 แม่นบ่
ค่ะ
เออ ปีนี้พึ่งช้างจะได้ลาภก้อนใหญ่ได้ปีนี้เด้อ
โอ้ สาธุ สาธุ
47 แล้วเด้อ
ค่ะ
ปีนี้พึ่งช้าง 47 ปี
ค่ะ
เกิดมาเคยขี่ช้างบ่
เกิดมาว่าเคยแต่ลอด
เคยแต่ลอดท้องช้างบ่ เอาช้าง หมายเลข 50 หมายเลข 50 มา ดึงมา ดึงมาอีก หมายเลข 50 ดึงมา เออ อันนี้เพิ่งสร้างเจ้าเด้อ สิได้ลาภก้อนใหญ่เด้อ
ค่ะ เพิ่งสร้างมันบ่ค่ะ
เออ ขี่ช้างปีนี้ เอา งวดสิมาอยู่นี่ละ งวดสิมาไปเบิ่งอยู่บ้าน บ่ต้องไปเบิ่งนำเด้อ
โอ้ย FC สิบ่ได้เห็นนำ
บ่ จะเบิ่งผู้เดียว เจ้า FC ต่างหาก ว่า ปิดท้ายรายการเด็กเขาเห็น
โอ้ โอ้ เบิ่งให้ เอาสั่น เอาใส่ไว้ก่อนสั่น
กำไว้ก่อน กำไว้ก่อน
ปีนี้ท่านพึ่งช้าง
ค่ะ
จิตใจสว่างดวงชะตาดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน
ค่ะ
ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐ หรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมา อายุยืนยาว ชีวิตราบรื่น อายุโดนเติบอยู่ดอกเก้เจ้าก็ได้
โอ้ สาธุ
80 90 อยู่ดอก
เออ
เผลอๆ อายุเป็นร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งลายมือกันนะ
เอาเสี่ยงไว้ก่อนเด้อนี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอยู่ดอกเด้อ FC เด้อ
เป็นวันหยัง
วันพฤหัส
เออ สิรวยคือเจ้าว่านั่นแหละ
ค่ะ สิรวยอยู่ โอ้ สิรวยอยู่ซั่น
เป็นรถเป็นบ้าน
สิพา FC รวยอยู่ดอกซั่น
เป็นคนลูกงานน้ำใจดีเจ้า เป็นจะตายราชครูเลี้ยงเจ้าเด้อ
ค่ะ
ของเจ้า ตกหางพญานาคตกขุมทองหมายเลข 9 อนาคตที่มี 9 บาทอยู่เด้อทองเด้อ
ค่ะ โอ้ สาธุ
ตอนนี้ฮอดไป
บ่ทันได้ฮอดอยู่
เออ บ่ฮอด ต่อไปได้ฮอด กันฮอดแล้วสิมีหลายกว่าเก่าเด้อ
โอ้
ปีหน้าก็รวยเจ้าบ่โดนเด้อเจ้าบ่เสีย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจ้าบ่มีเงินล้าน เจ้าสิมีเงินล้านปีหน้านี่ล่ะ
โอ้
ถ้ามีแล้วสิมีหลายกว่าเก่า เป็นทวีคูณเด้อ
ค่ะ สาธุ
พ่อบ้านยังบ่ พอบ้านยังบ่
ฮะ
พอบ้านมีบ่
ยังอยู่ค่ะ พ่อบ้านยังอยู่
พ.ศ. หยังเราเกิด
16 16 ค่ะ
เดือนหยัง
เดือนมิถุนา
แฟนไง แฟน
แม่น
ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง ฮะ
ฮะ
ผู้แรกผู้สองผู้
อ๋อ คือสิได้ตัดอุกอังอุกอังเลยเนาะ
อันนี้อย่าถามนะพ่อ เอา
ปีนี้ระวังอุบัติเหตุ ระวังมีเรื่องมีราว ระวังคนโกงเงินโกงทองเด้อ ปีนี้ดวงเราเด้อ 49 ปีเด้อ
ค่ะ
แล้วเกิดปีชวด ผู้แรกผู้สองกับผู้นี้
ฮะ
ผู้แรกผู้สอง
จักสินับจังไหนเนาะ ผู้สองก็ได้
เออ ที่คู่ละเก้ ผัวขี้หัวไปสร้างเท่าหน้า เจ้าขี้หางไปสร้างเท่าหลัง ผัวทอเมียพายเขาตำราแล้วเด้อ
ค่ะ
ลูกมีกี่คน
ลูกมีสองคนค่ะ
ผู้ใหญ่ พ.ศ. หยัง
ผู้ใหญ่ พ.ศ. 35
วันหยัง
วันอังคาร
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
35
ค่ะ
เออ ปีนี้ดวงดีอยู่ พ.ศ. 35 คนนี้เกิดปีวอกเด้อ
ค่ะ
เออ ผู้น้อยเด้อ
ผู้น้อย
อันลอตเตอรี่เพิ่นบ่ทันมา
เอาบ่ทันมาคนติ
จ้า
แต่เก่าก็เต็มอยู่อะ
ค่ะ ผู้น้อย 55 จ้ะ
ฮะ
ผู้น้อย 5 เกิด พ.ศ. 55
วันหยัง
ไปแล้ว
วันศุกร์
อยู่ไสหม่องใด
อยู่หม่องอันขึ้นเงินเนี่ย อันร้านใหญ่เด้
เออ ไป
เพชรเจ็ดร้อย อยู่ร้านเพชรเจ็ดร้อยเด้อ
โอ้ เขาอยู่ไกลเพิ่นบ่มาดอก เขาอยู่ในตลาดเขามา วันหยังก่อนผู้น้อย
ผู้น้อยวันศุกร์ค่ะ พ.ศ. 55
55 ค่ะ 55 ปีมะโรงเด้อ ปีมะโรง
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
เออ ผู้น้อยดีกว่าผู้ใหญ่อยู่ลูกเจ้า ครับ เออ เดี๋ยวมื้อนั้นนะค่อยตอด เดี๋ยวให้มันตอดให้ดอกมื้อไอ้เลขออกเด้อ
จ้า จ้า จ้า
ไป ไป สวัสดีครับ เพิ่งได้ลอตเตอรี่มันเขาเจ้าถือเขาเจ้ามาเบิ่ง 2-3 ปีแล้ว
ค่ะ
เขาเจ้าได้สองสามงวดแล้ว เอาของนี่แม่ ของ เอามาเอาเด้อ อาจารย์บ่เอาเด้อเนี่ย ไปเด้อ เออ ก็ได้ตัวดีเด้อ ลืมไปนี่ เออ ผู้น้อยรวยลูกเจ้า ผู้ใหญ่บ่ปานใด
บ่
ผู้น้อยสิได้เป็นเจ้าคนนายคนอยู่ สิได้ค่าดองหลายคือกันเจ้า
สิได้ค่าดองหลายบ่
สิได้ค่าดองหลายเด้อผู้น้อยเด้อ
แต่ว่าตอนนี้คือจังอันเรียก
ลูกหละ ผู้ไหนว่าสิรวยบ่ ขันรวยไปหน้าเอาหลาย ขันทุกข์ไปหน้าเอาน้อย เอาจักบาทคาบมา ดึงมา ดึงมาอีก ดึงมาไกลๆ ออกแฮงเลยไหม ดึงมาอีก ออกแรงหน่อย ออกแรงหน่อย เร็วๆ ดึงมา ดึงมาไกลๆ เออ รวยไปหน้าอยู่ดอกเจ้า ดีไปหน้าอยู่ดอก เขาสุขไปหน้าอยู่ดอกเจ้า วาสนาดีเอาใส่ลงให้ เออ วาสนาดีดอก 300 ทอนได้นะ
ซื้อสร้างก็ได้เป็นโตคุณละพ่อ
โอ้ แต่ว่าเล่นใหญ่เสียเจ้า แต่ว่าเล่นหนักเล่นบ่ งวดว่าหันถืกกินบ่
เรียบร้อยค่ะ
บ่ต่ำกว่า 3,000 บ่งวดว่าหันเลย
น้อย
เออ ซื้อใจ ครบรอบปีเกิดเจ้าพอดีเกปีนี่เจ้าจะได้ของไงเขาบาทเดียวภายในพศนี่ละ
ค่ะ สาธุ
แต่ว่าเดือนใดบอกบ่ได้เด้อ
โอ้บอกค่ะ
ตอนนี้เจ้าเขา48แล้วเด้อครบรอบปีเกิดเจ้าพอดี4รอบเด้อ
ค่ะ ค่ะ
พึ่งพญานาค
ค่ะ
48ปี นาคหมายเลข48ถึงมาหมายเลข48ได้ใส่ดึงมา ดึงมาหมายเลข48ได้ใส่ดึงมาเอาดึงมาดึงมา ใส่หมายเลข48ดึงมา หมายเลข 48ดึงมา
สตรอเบอรี่คอน
ดึงมาดึงมาอีกดึงมาอีกหมายเลข48ดึงมา
มันอยู่ไกลอยู่
ดึงมาใกล้ๆ พึ่งพญานาค48ปีแล้วปีนี้เกเด้อ
ค่ะ
เอาเนี่ยงวดสิมาอยู่นี่ละ ไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านไม่ต้องไปเบิ้งน้ำฟังเด้อปีนี้ท่านพึ่งนาค
ค่ะ ค่ะ
ไม่ลำบากแสนสบายแบบใกล้น้อยต่อไทย
อืม
นะสั้น หาผู้ต่อไปบอกมาพศยังผู้นี่
ดูบอก
พศยัง
ของผ้าเลยเบิ่งของผ้า
บอกพศมา
16
16 เดือนนะครับ
เดือนกุมภา
วันหยัง
วัน เสาร์
16 เดือนกุมภาพันธ์วันเสาร์ เจ้าอยู่เพียงปีชวดได้บนเป็นปีฉลูได้มกรากุมภาเป็นปีชวดแต่เมษาค่อยเป็นฉลูเจ้า
ค่ะ
พศที่6จริงแต่อยู่ในปีชวดเด้อปีหนูเด้อ ลูกละ ผู้นี้แล้วสิรวยบ่ขันรวยเอาหลายขันทุกข์เอาหน่อยเอามาจักบาทนะ ผู้นี้ก็รวยอยู่วาสนาดีทุกคนเดียวมาเจ้าวาสนาที่มีเงินล้านทุกคนอยู่เด้อเอาใส่
ครั้งแรกนะที่ถูกดูดวง
นี่แหละเบิ่งโลดเบิ่งบ่เสียหายหรอก
ผมจะ
เดี๋ยวจะได้ดี ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียน ถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้านสบายกายเป็นอยู่เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุโดนถึงอะไรเกเจ้าจ้างหน่อย80 90 ปีอยู่เด้อเผลอๆอยู่เป็นร้อยเอื้อนละเดี๋ยวเบิ่งลายมือนะ อ่านไหม มีแฟนหลายคนของเจ้าเลย
ค่ะ
รถบ้านท้องไม่หมดแต่แฟนหลายเจ้าน้อยได้เจ้าเด้อ
ค่ะ
อนาคตจะได้ผัวรวยอยู่เจ้า
จ้ะ
เจ้าตกขุมทองหมายเลข9ทองกับบ่ขาด9 บาทได้เกียร์ย่างหน่อยเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้ฮอดไป
ใกล้แล้วล่ะ
บ่ฮอดต่อไปได้ฮอดคันฮอดได้สิมีหลายกว่าเก่าเด้อ
ค่ะค่ะ
พ่อบ้านเกิดพ่อสอหยัง นะ นี่บ่
ค่ะ
สิ ผู้นี้ผู้แรกผู้สองเนี่ย
ผู้ที่เราได้บุ
เรียนยังไงเจ้าเกิด
<laughs>
เดี๋ยวพฤศจิกาเจ้าเกิดปี
แฟนเนาะ
เจ้าเกิดปีฉลู
บ่แม่นผัว
เจ้าเกิดปีฉลูเด้อ
แฟน
แล้วเป็นปีชวด ยังบ่ทันถือคุยเด้อเจ้าไอ้ยังสิได้ไปหนาอยู่เมียกันเลย
ได้
แม่นเจ้าเราก็สิได้อีก
บัดนี้เราก็สิติดกัน
มันก็จะได้อีกจะจมกันดูเด้อบ่ทันได้อีกเด้อเจ้าเราก็จะได้ไหมเด้อดวงมันยังไม่สมพงษ์ที่หน้าก็เลยโตอยู่เด้อยังสิได้ไปหนาอดเอาก็ได้อยู่น้ำกัน ลูกมีน้ำกันบ่
นี่ค่ะ
มีคนลูก
มีสองคน
พ่อสอหยังคนใหญ่
เป็นไง จำไม่ได้ละค่ะ
ลูกน้อยเด้อ
ผู้น้อย449บ่คะ49
วันหยัง
วันจันทร์ ถึงวันจันทร์
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
รวยคนนี้อนาคตได้เป็นเจ้าคนนายคนเกิดปีจอ
แต่ไม่ยิ่งวันอาทิตย์
เกิดปีจอได้คนนี้เด้อ พ่อสออะไรผู้หญิง ก็สอย
จับได้ค่ะ
ผู้นี้รวยผู้ใดผู้น้อย เกิดปีจอมาเศรษฐีเลี้ยงอนาคตจะเป็นคนมีสตางค์สิรวยเขาเจ้าอยู่นะผู้น้อยเด้อพัฒนาดีเพิ่งได้เด้อเอานี่เบอร์โทรอยากจะเพิ่มเติมโทรถามได้ อาลูกละ งวดสิมาไหมเพิ่นตัวไหน ดึงมางวดสิมาเนี่ย
งวดสิมา
ดึงมาเพิ่นมางวดสิมาเพิ่น
ท้ายๆเลยงวดสิมาแล้ว
ดึงมางวดสิมาเพิ่นเด้อ
งวดสิมา
ดึงมาดึงมาดึงมาแฮง ว่าเดี๋ยวบ่ทันแม่นเนี่ยให้เพิ่นซื้อบ่ทันให้ YouTube เสีย ดึงมาดึงมาตัวใดมันติดกันดึงมา ดึงมาแฮง แต่ผมทายบ่ทันได้ให้เดียว เอาดึงมาตัวใดคือบ่ดึงมันติดเอามันหลายใบแท้ดึงมาใบเดียวลูกดึงมาใบเดียวใบเดียวใบเดียวดึงมา ตัวใดดึงมาแฮงดึงมาใบเดียว เอาดึงมาดึงมา เออตัวเดียว มันอยู่ในนี่เด็ก เอาเนี่ยไปเบิ่งผู้เดียวกัน บ่ต้องไปเบิ่งน้ำ
ให้ยูทูบเบิ่งนำแน่
เดี๋ยวอยู่สิบอกให้เอาผู้นี้พ่อสอยังบอกมา คนสุดท้ายผู้นี้บ่ต้องเบิ่งพอเบิ่งให้แล้ว
เอา
เพิ่นบอกผัวไปว่ามัน
ผู้นี้ผู้นี้บ่เบิ่งค่ะ
บ่เบิ่ง
อ่ะ
เบิ่งบ่
บ่
บ่เบิ่งสิปล่อยเลขไป
ค่ะ
อัดเท่านั้นแม่นบ่
จ้ะ
ว่าดีบ่พอไป
ค่ะ
พอแล้วเดี๋ยวตัวเลขมานี่พอ
เจอตัวเลขแล้ว
เดี๋ยวอัดอีกน้อยก็ได้
อืม
ให้มันบวกเลขไปเบิ่งเอาเจ้าน้อยก่อน
อืมอืมให้เพิ่นบวกเลขเอาเออ
เอาลูกละบวกเลขเพิ่นเบิ่งดูเพิ่นปล่อยยูทูบเพิ่นดัง
อ่ะ เออ
5 บวก 5เป็นเท่าไหร่ ดึงมาอีก5 บวก 5ดึงมา ดึงมาไกลๆ
อืม
เคยซื้อดอกกุหลาบให้เมียเสียบ่ไอ้เจ้า
แค่เดียวจ้ะจำได้
ซื้อทีเดียวแล้วเลย หลังจากนั้นเขาขึ้นพ่อเล่นบ่
บัวค่ะ มีแต่เมียซื้อให้
เคยซื้อผัวอยู่บ่
เคยค่ะ
ซื้อไอ้ผัววันที่เท่าไหร่เจ้า ดอกกุหลาบ
แต่กลุ่มผ้าไอ้แต่ไอ้
บอกเขาซื้อกันวันที่เท่าไหร่ดอกกุหลาบ
วันวาเลนไทน์ค่ะ 14ค่ะ
ลูกละเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่เท่าไหร่ ดึงมาเขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่14เด้อ 4วันวาเลนไทน์
บ่ฮู้ค่ะไกลก็ได้ ทั้งวันที่แล้วแม่ถือเลขตัว
อืม
ฮะ
ใด
ถามบ่ได้ถามได้ทีเดียวก็
บอก
ลูกละบัดนี้ให้ YouTube ให้แฟนคลับเพิ่นลำเพิ่นรวยให้ได้ยอดวิวหลายตัวใดงวดสิมา เอาเรียบร้อย
เจ็ดจ้ะ อืม
ได้เรียบร้อยเด้อเพิ่นดูบ่ได้คนอื่นได้เห็น
อืม อืม
อย่างสั้น ได้เบอร์โทรไปมัน
ยัง
อันนี้เบอร์โทรให้มันหาจากรู้จักอย่างโทรถามผู้ใดจะเบิ่งก็เอานี่ท้ายเบอร์ลงให้ลูกศิษย์ลูกหายนั่นเลยท้ายเบอร์โทร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท้ายฮะ
ไกลหน่อย
อืม
ขอสามตัวเนี่ยค่ะ
สามตัวบ่ได้ตัวสามตัวได้เท่านั้น
มา
ได้เท่านั้นบอก
มันจะได้สามตัวโทรมามือเด็กออก
อืม
ปล่อยหลายบ่ได้
อืม
ดังมันลำบากผมมันยังดอก
อืม
ผมหาหมองอยู่ยาก
ค่ะ
เดี๋ยวสั้น เดี๋ยวมือเลขออกโทรมาผมจะบอกตัวเดียวหมดเด้อ
ค่ะค่ะ
วันที่16วันที่1โทรมาเลย
ค่ะ
บอกอยู่นี่บ่ได้คนที่เห็น
ค่ะ
ให้ตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ไปเรียบร้อยอย่างโทรหาบัดตามนั้นละ
แต่อันนั้นไป
นะ
ไปแค่ที่
ได้ไปเอา
เก่า
นะ
ค่ะนี่ได้อค่ะพี่น้องค่ะตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแข็งแข็งเม็ดเดียวค่ะ
ลงสองตัว ไป วันที่ 5บ่มื้อนี้ เมื่อกี้วันที่ 5บ่ เออ วันที่ 5แล้ว ไปเก็บไว้ ให้บ่ได้แต่ยูทูบ เพราะอยู่นี่บ่เห็น
ของพรพารวยค่ะ ได้ถามว่างวดที่แล้วแม่พรถือตัวใดไก่น้อยเอ้ย
เอา ถามบ่ได้มา ถามได้ทีเดียวกัน
บ่ อ๋อ
เอาเบิ่งเอา เห็นไป โอเคครับ เออ ไปเรียบร้อย มีหยังโทรหา เอาข้างบนมังหันออกหยังนะ ข้างบนงวดที่แล้วออกหยัง เบิ่งดู ดึงมาอีก ไปละ ดัง
แน่นอนบ่
ดังแท้พระเจ้า ไป เรียบร้อย มีหยังโทรหา
ค่ะพี่น้องคะ ก็หลังจากที่ได้เห็นศาสตร์ไก่น้อย หรือว่าหมอดูไก่น้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ติดตามมาตั้งหลายเทื่อค่ะพี่น้อง เขาก็มาพบมาพ้อนี่ค่ะ ค่ะ ก็เห็นแล้วเนาะค่ะว่าหมอดูไก่น้อยเป็นแบบใด ลักษณะจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ให้โชคให้ชัยให้แนวทางฝากต้อนพี่น้อง FC นำเด้อค่ะเด้อ ก็อย่างที่แอดได้ถ่ายทำลงไปแล้วนะคะ ตัวเดียวโดดๆ เลยเนาะค่ะเนาะ เม็ดเดียวหางเดียวโคโลเลยค่ะพี่น้องค่ะ จากที่ได้ถ่ายทำมานะคะ สำหรับหมอดูไก่น้อยที่ติดตามกันมา จนบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ บ่เคยละความพยายามเนาะค่ะเนาะ ต้องพ้อให้ได้นะคะ ต้องมาถ่ายทำให้พี่น้อง FC เฮาได้รับชมรับฟังให้ได้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางจากหมอดูไก่น้อยเนาะค่ะเนาะ กะตัวเดียวโคโลค่ะพี่น้อง คือ 73 นะคะ 73 ตัวเดียวโคโลค่ะ ไว้กลับเอาเลยเด้อค่ะเด้อ กลับเอานะคะ 73 37 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้เนาะค่ะ ก็แคปหน้าจอกันไว้ค่ะ สำหรับแนวทางจากหมอดูไก่น้อยเนาะค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ บ่มักปล่อยผ่านได้เลยค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับพี่น้อง FC ท่านไหน หรือว่าผู้รับชมท่านไหนเข้ามารับชมแล้วมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ กดติดตาม ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ ทางช่อง ตัวดีตัวเด็ดแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ค่ะ กับคลิปใหม่ๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ กับเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ